<laughs> ก็บางทีแบบสมมติบางทีตอนอยู่ห้องนั่งเล่นเขาก็ดูรายการเขา
<laughs> อา
แล้วเราก็แบบต้องมาแย่งทีวีกันอะ
<laughs>
นึกออกปะอ่ะวันนี้อ่ะเขาดู F1 วันนี้เขาดูแข่งอันนี้เขาดูกีฬาอันนี้แต่ก็เป็นอะไรที่บางทีเราก็ต้องเข้าไปดูนะไปดูด้วยแล้วก็ทำให้เรามีความรู้เรื่องกีฬามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่ะแต่ว่าที่เราอยู่เราอยากฟังอะไรเราอยากเปิดอะไร
เอ อๆๆๆ ครับ
สมมติง่ายๆนุ่นตัดต่อเพลง ฟังเพลงนี้มา10 นาทีแล้วนุ่น
<laughs>
<laughs> เข้าใจป่ะแล้วมันจะเป็นคำเดิมๆแล้วเวลาตัดต่อบางทีเซฟออกมามันชอบไม่ตรงกันอะ เป็นไหม <laughs> แล้วก็เลยแบบ อยู่ในห้องน้ำห้องเราอะไรเงี้ย
หมายถึงนั่งตัด short clip ไม่เหรอคลิปสั้นๆน่ะไอ้
บางครั้งไม่ได้แบบทุกครั้งนะคะแต่หมายความว่าแบบยกตัวอย่างให้ฟังว่าบางทีแบบการอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคือ
อาๆๆๆ
กิจกรรมเราไม่เหมือนกัน
ครับ
หรือสมมติวันนี้ นุ่นจะจองทีวีถ้านุ่นได้กลับบ้านก่อน นุ่นก็จะเลือกดูเรื่องที่นุ่นอยากดูก่อน แต่ถ้านุ่นกลับบ้านทีหลังหรือเขาเลือกที่จะหยิบรีโมทก่อน
ครับ
เขาจะได้เป็นคนดู
<chuckles> โอเค
อะไรเงี้ย
เออดูมีความสัมพันธ์ที่น่ารักจังเลยอะ
ก็มันอาจจะแปลกกว่าคนอื่นหรือเปล่านุ่นก็ไม่รู้แต่ว่า <laughs> ค่ะ
ไม่แปลกหรอกแต่ดีจังเลยพี่ ถนอมความน่ารักนี้กันยังไงคือเป็นตัวของตัวเองอย่างงี้ไปเรื่อยๆอย่างงี้เปล่า
เป็นตัวของตัวเองค่ะเป็นตัวของตัวเอง
ดีจัง